สวัสดีครับวันนี้นะครับทุกคนนะครับก็อยู่กับผมกันเช่นเดิมนะครับ Bossaพาเพลินกันเอง ก็สำหรับวันนี้นะฮะทุกคนก็อาจจะงงนิดนึงอะเอาทำไมมาเปิดฉากนี้รีวิวของเกมอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ก็น่าจะเห็นกันจากปกกันอยู่แล้วว่า วันนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อจากเรื่องของรอบก่อนก็คือการสร้าง ดี ไอ วาย ของกรงดูดี้ซึ่ง ตอนท้ายคลิปเนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าดูดี้เนี่ยได้ทำการฉี่แล้วก็อึในโถของตัวเองแล้ว วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาสอนแล้วก็บอกว่ากระต่ายเนี่ยจะขี้ยังไงให้เป็นที่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ กระต่ายเนี่ยมันฝึกยากไหมสำหรับการทำให้มันขี้ได้ ก็ผมบอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปไปตามนะครับ ก็สำหรับเจ้ากระต่ายน้อยหรือว่าดูดีของเราเนี่ยบอกเลยว่าการฝึกเนี่ยยากมากนะฮะกว่าผมจะฝึกได้เนี่ยมันค่อนข้างยากอ่ะโอเคเรามาเล่ากันก่อนเลยนะคะว่า ทำไมถึงต้องฝึกกระต่ายขี้สำหรับผมนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำการขังมันไว้ในกรงเล็กๆนะที่ทุกคนเห็นเนาะก็เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เวลายกไปเทหรือว่ายกไปล้างเนี่ยมันลำบากมันหนัก ต้องเรียกน้องช่วยอะไรแบบนี้หรือว่าต้องเรียกพ่อแม่มาช่วย ซึ่งมันลำบากมากแล้วบางคนไม่ว่าง ผมก็ต้องรอแล้วมันเหม็นมากๆครับ ก็เราก็เลยได้ทำการคิดว่า เอ้ยงั้นเราก็ทำการโกงแบบนั้นอย่างคลิปก่อนให้เรา ให้ให้ของน้องดูดีเลย แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าทำไปเราไม่ได้ฝึกให้มันเข้าห้องน้ำมันก็จะขี้ในกรงแล้วมันแบบว่ามันก็เสียเวลากว่าอยู่ดีเนาะก็เลยอย่างแรกเลยผมก็เลยทำการซื้อถาดโถหรือว่าห้องน้ำของกระต่ายนะฮะมาให้ดูดี้ขี้นั่นเอง ซึ่งผมก็ใช้เป็นสองสามอย่างครับสำหรับในโถกระต่ายเนาะจะมีตัวห้องน้ำกระต่าย จะมีตัวทรายแมว แค่นี้ครับ แล้วก็จะมีอีกนิดนึงก็คือเป็น อึของน้องที่มีกลิ่นนิดๆหน่อยๆให้น้องรู้ครับว่าเฮ้ยตรงนี้ฉันขี้ได้ ฉันไปขี้เพราะว่าตรงนี้มีกลิ่นเดิมของฉันอยู่แล้ว และถามว่าการฝึกกระต่ายเนี่ยมันยากไหมผมบอกเลยว่ายากมากๆครับ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ผมเคยได้ยินมาก็คือเป็นสัตว์ที่ติดอันดับ top สิบในโลกมั้งที่เป็นกระต่ายที่เป็นสัตว์ที่ฝึกยากมากที่สุดนะครับ top สิบเลยนะ เนื่องจากว่ากระต่ายเนี่ยมันไม่ได้เหมือนหมาอะไรแบบนี้ครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ขนมกินอะไรได้ตามใจเหมือนหมาด้วยเนาะ ก็เลยทำให้การฝึกของมันเนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยก็คงต้องมีปัญหาเรื่อง หลาย ๆ อย่างอย่างเช่น แบบว่ากระต่ายไม่มีที่ที่เดิมฝึกมาเป็นเดือนแล้วทำไมมันไม่มาเนี่ย ผมบอกก่อนนะครับว่าการที่จะทำให้กระต่ายเนี่ยฝึกอย่างนั้นได้เนี่ยมันใช้เวลานานมากๆเนาะเพราะว่า ของผมด้วยความที่ผมเคยจับมันไว้ในกรงที่มีอึของมันอยู่แล้ว มันก็เลยค่อนข้างที่จะฉี่ทับของตัวเองอยู่แล้วเนาะของผมก็เลยฝึกง่ายขึ้นมาหน่อย ก็เลยทำให้เวลาเราเอาขี้ของผมเนี่ยไปใส่ไอ้ขี้ของกระต่ายขี้ของผมบ้าอะไรล่ะขี้ของกระต่ายนะไปใส่ในโถของกระต่ายเนี่ย ก็จะทำให้กระต่ายเนี่ยได้เข้าห้องน้ำได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าชินขึ้นเนาะก็สำหรับคนที่ทำแบบผมมาก่อนคือ ฝึกขัง มันไม่เชิงว่าฝึกหรอก มันเป็นการขังมันไว้ใน ถาดห้องน้ำขี้ของตัวเองแล้วอาศัยอยู่ในนั้นอยู่แล้วฮะแต่ผมบอกก่อนนะครับวิธีฝึกของผมของก่อนที่ผมจะทำให้มันเข้าห้องน้ำแบบนี้เป็นเนี่ยไม่ควรทำนะครับเพราะอาจจะทำให้กระต่ายเนี่ยมีขนรุงรังหรือว่าอาจจะเป็นมีอึพอกที่อวัยวะเพศของกระต่ายนะครับซึ่งผมเนี่ยเพิ่งมาดูครับเยอะมากผมก็เพิ่งทำการล้างไปได้ไม่นานนะบอกเลยว่า ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันไปพอกยังไงแต่ส่วนใหญ่ฮะถ้าเกิดว่าใครกระต่ายแบบว่าขี้เป็นก้อนๆแข็งๆเล็กๆอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกลัวครับ บอกเลยว่าอันนี้ไม่ติดแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหลวๆเหมือนของผมเนี่ยมันก็จะติดครับซึ่งสำหรับสิ่งที่ทำไมกระต่ายเราถึงมันขี้เหลวหรือว่าท้องเสียนะฮะมันมีหลายสาเหตุมากนะฮะก็อย่างแรกเลยก็คือได้รับสารคาร์โบไฮเดรตหรือว่าพวกผลไม้เนี่ยเยอะเกินไปต่อไปครับอันที่สองอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะของสำหรับอันที่สองนะฮะอันที่สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการทางเดินอาหารของน้องมีความผิดปกติอย่างเช่นมีเนื้องอกอยู่สำหรับกระต่ายตัวที่แก่แล้วนะครับตัวเด็กนี่ไม่ค่อยเป็นนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะครับเพราะว่าโอกาสเป็นน้อยต่อไปนะครับก็คือโรคแบคทีเรียต่างๆนะฮะที่มีอาการติดเชื้อ ก็จะทำให้น้องนะฮะก็มีการท้องเสียเหมือนกัน โอเคครับแล้วใครชอบกันบ้างครับสำหรับคลิปกระต่ายแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแน่ๆนะครับไปสู่ ห้าพัน ซับกันครับในปีนี้นะฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับ